สวัสดีค่ะสิรินุ่น Channel ค่ะ อัปเดตสวนผักค่ะวันนี้ ผักแมงลักค่ะ ผักอีตู่ค่ะโอ้สวยงามมากมายค่ะ ตามด้วยค่ะโหระพาโหระพางามงามกินกับลาบ โอ้สุดยอด นี่ก็มีมะกรูดด้วย นี่ก็ ผักสวนครัวของเราค่ะ ผักแพรวผักแพรวงามงามค่ะ แพรวโอ้มีมดด้วย อัปเดตผักสวนครัวจ้า นี่พริกค่ะ พริกสุก มีกระถินด้วยเนี่ยกระถิน กระถินหนึ่งต้นค่ะ ผักสวนครัวน้อยๆหลังบ้านค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนค่ะ หนึ่งกระถางพอได้เก็บกิน แตกออกดีดีเด็ดยิ่งแตกค่ะ นี่สังสายค่ะ นี่ก็งามงามสวยสวยค่ะ ใส่ยำค่ะ เดี๋ยวจะทำยำกิน งามงามสวยสวยค่ะ อัปเดตสวนครัวน้อยๆค่ะ นี่มีขิงด้วยค่ะ กระซายค่ะ ใส่นมจีน กระซายสดหนึ่งกระถางค่ะ อัปเดตค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มากำลังใจช่องสิรินุ่น Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราค่ะ นี่ก็ใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกงามงามสวยสวยค่ะ กินกับลาบค่ะ ลาบงัว ลาบงัวก้อยงัวซกเล็กเนาะค่ะ สวยแซ่บๆเลย น้ำลายไหลแล้ว อัปเดตผักสวนครัวจ้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ